สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการชิลหุ้นนะครับตอนนี้เสนอเป็นตอนที่สิบสามนะครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเปลี่ยนพอร์ตพังๆให้ปังในห้านาทีนะครับ ท่านเคยเป็นแบบนี้ไหมครับเซ็งไหมครับอุตส่าห์เสียเงินนะครับไปเรียนคอร์สหุ้นแพงๆนะครับพอเรียนจบกลับมานะครับกลับมาเทรด ก็เจ๊งเหมือนเดิมนะครับเบื่อไหมครับวันหยุด ไม่ได้หยุดงานครับอุตส่าห์ไปเข้าสัมมนานู่นนั่นนี่หาหุ้นเด็ดจากเซียนนะครับซื้อตามไปหมดเลยแต่สุดท้ายทำไมยังขาดทุนนะครับแล้วท้อไหมครับเคยซื้อหุ้นหลายเด้งนะกำไรได้ตั้งหลายครั้งแต่สุดท้ายพอหักลบกบหนี้ตัวที่ขาดทุนแล้วรวมๆแล้วก็ยังติดลบอยู่ดีนะครับ เชื่อไหมครับว่าปัญหาทั้งหมดเนี่ยบางครั้งมันไม่ได้มาจากคอร์สสัมมนาที่เราไปเข้านะครับแล้วก็ไม่ได้จากหุ้นจากเซียนอะไรทั้งหลายนะครับวันนี้นะครับจันติมีวิธีนะครับง่ายๆเลยที่เราจะกลับมาทำกำไรได้ แต่เชื่อไหมครับไม่มีเซียนที่ไหนเคยบอกคุณครับวันนี้รู้กันครับ วิธีนั้นคืออะไรมาดูกันเลยครับ ก่อนอื่นครับท่านต้องไปจดก่อนนะ นะครับฝากจดตัวเลขสี่ตัวนะครับตัวเลขสี่ตัวนะครับหนึ่งนะครับลองดูนะครับสมมติเราย้อนกลับไปประวัติการเทรดของเราสามเดือนหกเดือนนะครับ ที่ผ่านมานะที่ผ่านมา ดูง่ายมากนะครับตอนนี้แอปอ่า UTrade Plus นะครับที่ใช้เทรดหุ้นนะครับถ้าใครใช้อยู่ลองไปดูครับสามารถดูย้อนหลังได้เลยนะครับเอาไว้มีเวลาจะมาเล่าให้ดูให้ฟังนะครับฟังก์ชันมันเยอะมากนะครับอันนี้เจ๋งมากเลยนะครับย้อนกลับไปดูที่เราเคยเทรดกันมาสามเดือนหกเดือนลองไปจดดูครับว่าเรากำไรทั้งหมดกี่ครั้งซื้อและขายซื้อและขายเนี่ยกำไรทั้งหมดกี่ครั้งนะครับจดไว้นะครับแล้วที่กำไรเนี่ยแต่ละครั้งได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับมาบวกกันแล้วหารครับก็คืออย่างที่สองคือหากำไรเฉลี่ยต่อครั้งที่ต่างนะครับเคยกำไรสองครั้ง ครั้งหนึ่งกำไรสิบอีกครั้งกำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ งั้นพอสิบกับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวกกันเป็นสามสิบถูกไหมครับสองครั้งก็หารสองก็ได้สิบห้า ไม่ต้องสนตัวเงินนะครับสนใจเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับเอามาบวกกันแล้วก็หาร ส่วนสามกับสี่ง่ายมากเหมือนกันหนึ่งกับสองเลยสามคือไม่นับจำนวนกำไรละนับจำนวนครั้งที่ขาดทุนนะครับส่วนสี่ก็คือเอาครั้งที่ขาดทุนเนี่ยมันรวมๆกันสิทั้งหมดเป็นเท่าไหร่แล้วหารจำนวนครั้งที่ขาดทุนจะได้ขาดทุนเฉลี่ยว่าเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ ขอแค่นี้เองครับ พอร์ตพังๆนะครับจะกลับมาปังแน่นอนนะครับอ่ะพอจดเสร็จแล้วเป็นยังไงต่อครับคราวนี้แหละครับเรามาลงมือซ่อมพอร์ตพังกันครับ เอาเลขสี่ตัวเมื่อกี้ครับมาวัดค่ากันครับคือเอาหนึ่งไปคูณกับสอง เอาหนึ่งนะไปคูณกับสอง หนึ่งก็คือจำนวนครั้งที่กำไรคูณชนะกำไรเฉลี่ยนะครับแล้วไปลบด้วยสามที่คูณกับสี่นะเราจะได้เลขสองเลขนะหนึ่งคูณกับสองได้เลขหนึ่ง สามคูณกับสี่ได้เลขหนึ่งเอาหนึ่งคูณกับสองไปลบสามที่คูณกับสี่ ถ้าลบออกมาแล้วติดลบ นะถ้าลบออกมาแล้วติดลบเซียนที่ไหนก็ช่วยท่านไม่ได้ครับตอนนี้เอาเงินเก็บที่มีไปซื้อกองทุนรวมก่อนครับนะครับแล้วก็ไปหาความรู้เพิ่มก่อนแปลว่าใครก็ช่วยไม่ได้หรือยังไม่กำไรเลยครับศึกษา marketing ได้นะครับทางยูโคก็มีกองทุนรวมไปพลางๆก่อนไม่งั้นติดลบแน่นอนนะครับแต่ถ้าหากลบกันแล้วได้ผลเป็นบวก โอเค คุณได้ไปต่อครับแปลว่าจริงๆคุณพร้อมที่จะเล่นหุ้นแล้วแต่พอร์ตที่ยังพังอยู่แก้ง่ายนิดเดียวนะครับไปดูกันทำไมมันถึงพังทั้งที่เป็นบวกนะครับบวกแล้วทำไมยังขาดทุนเคยได้ยินคำนี้ไหมครับมหัศจรรย์ดอกเบี้ยทบต้น เนี่ยเขาบอกว่าดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยทำให้เรารวยไม่ไม่ไม่รู้เรื่องเลยนะแค่เราฝากเงิน นะครับฝากเงินไว้กินดอกไปเรื่อยๆเนี่ยโอ้โหสุดท้ายเงินเนี่ยเยอะมากนะครับแต่เชื่อไหมครับมันเป็นเหมือนดาบสองคมครับผมสมมุตินะครับที่ต่างว่าใครสักคนโจทย์ออกมาแล้วกำไรขาดทุนเนี่ย เฉลี่ยเฉลี่ยเท่าๆกันอย่างละครั้งครั้งต่อครั้งสลับกันนะครับแล้วตอนกำไรกำไรทีละ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขาดทุนเนี่ยขาดทุนทีละสามสิบสมมุตินะสมมุติแล้วก็สลับวนไปประมาณนี้ มาดูสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขากันครับสมมติคนคนนี้มีเงินนะครับวงเงินที่เขาเทรดเนี่ยสมมติหนึ่งล้านบาทหนึ่งล้านนะ ครั้งแรกเขาได้กำไรก่อนแล้วกัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ งั้นล้านหนึ่งกำไร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เงินก็จะโตเป็นล้านสี่ หนึ่งล้านสี่แสน พอเขาเทรดครั้งที่สอง มันกำไรขาดทุนสลับกันเนาะงั้นครั้งที่สองก็จะขาดทุน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เงินล้านสี่ที่ซื้อหุ้นไปพอขาดทุน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาจะโดน สี่แสนสอง นะเขาจะติดลบไป สี่แสนสอง พูดง่ายๆหักลบกบหนี้จากไอ้ล้านสี่พอโดนไป สี่แสนสอง มันก็เลยเหลือกลับมาแค่ เก้าแสนแปด นะเบ็ดเสร็จผ่านไปสองครั้งครบรอบแล้วกำไรขาดทุนเดี๋ยวรอบหน้ามันก็กำไรขาดทุนสลับกันอีกสุดท้ายขาดทุนนะครับขาดทุนอยู่ สองหมื่น นี่ยังไม่หักค่าคอมนะเห็นไหมมันมันดูเหมือนมันดูเหมือนจะรอดนะกำไรมากกว่าขาดทุนนะและครั้งต่อครั้งด้วยแต่มันกลับไม่รอดบางคนบอกอ๋อก็คุณมาเจ๊งตอนที่เงินเยอะไงงั้นผมสลับนะ ให้เจ๊งตั้งแต่แรกสมมติเจ๊งตอนเงินน้อยสมมติเรามีหนึ่งล้านมาถึงขาดทุนก่อนเลย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเงินหนึ่งล้านโดนไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ เงินเราจะเหลือ เจ็ดแสน เนาะขาดทุนไป สามแสน งั้นเงิน เจ็ดแสน พอลงทุนต่อครั้งนี้กำไร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดแสน กำไร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้มาอีก สองแสนแปด เห็นไหมครับกลับมามันก็เป็น เก้าแสนแปด มันก็ขาดทุน สองหมื่น อยู่ดีแหละพูดง่ายๆนะครับเรื่องของดอกเบี้ยทบต้นไม่ว่าเราจะเริ่มต้นด้วยการกำไรก่อนแล้วค่อยขาดทุนหรือขาดทุนก่อนแล้วค่อยกำไรสุดท้ายมันก็เจ๊งเหมือนกันนะฮะ แม่มันเจ๊งเหมือนกัน อ่ะแล้วทำยังไงดีล่ะ อย่างที่ว่าครับห้านาทีนี้พลิกพอร์ตพังให้ปังแน่นอนครับง่ายที่สุดครับรักษาให้ปฐมพยาบาลเบื้องต้นครับอาจจะไม่ใช่วิธีที่รวยที่สุดแต่รอดเลยครับ แก้ด้วยการลงเงินเท่าเดิมผมสมมุตินะครับถ้าเรามีพอร์ตหนึ่งล้านสมมติเรามีเงินหนึ่งล้านนะครับเราตั้งใจที่จะเทรดเทรดหุ้นวงเงินที่เราการมาคือหนึ่งล้าน ผมบอกเอางั้นเอาห้าแสน ห้าแสนละกันห้าแสนเนี่ยฝากไว้หนึ่งล้านนี่แหละแต่เราคิดไว้เลยห้าแสนเนี่ยฝากไว้ที่โบรกเฉยเลยไม่เทรดกินดอกไปอีกห้าแสนเราซื้อครับงั้นซื้อหุ้นซื้อแค่ห้าแสน อ่างั้นสมมติผมซื้อเงิน นะซื้อด้วยเงินห้าแสนพอกำไร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าแสน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราจะกำไรมาทั้งหมด สองแสน ถูกไหมฮะ อ่ะนึกดีๆนะเมื่อกี้มีเงินฝากอยู่ห้าแสนซื้อหุ้นไปห้าแสนพอกำไรมา สองแสน อย่าเอา สองแสน ไปเล่นต่อนะเอา สองแสน เข้าเข้าเข้าเงินฝากรวมไปก่อนงั้นตอนนี้เราจะมีเงินสำหรับลงทุนต่ออีก ห้าแสน แล้วเงินฝากจะเพิ่มเป็น เจ็ดแสน เห็นไหมฮะ อ่าพอเราลงต่อด้วยเงิน ห้าแสน ปรากฏว่าครั้งนี้ขาดทุน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เงิน ห้าแสน ที่ขาดทุน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะขาดทุนไป หนึ่งแสนห้าหมื่น เราแสนห้างั้นพอขาดทุนไปแสนห้าเนี่ยนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เงินเราก็เหลือ สามแสนห้า แต่สังเกตไหมครับเงินในหุ้นเหลือ สามแสนห้า แต่เงินฝากเรามีอยู่ เจ็ดแสน งั้นรวมกันนะครับมันก็เลยกลายเป็นหนึ่งล้านนะครับ ห้าหมื่น บาท กำไร ห้าหมื่น เห็นไหมไม่ต้องทำอะไรเลยซื้อขายเหมือนเดิมเพียงแต่จัดการเงินใหม่นะครับลงทุนด้วยเงินเท่าเดิม โอเคนะครับกลับไปเช็คนะครับเลขสี่ตัวของท่านแล้วดูซิว่าเป็นบวกหรือเปล่าผมด้วยทีนะถ้ายังเป็นลบอยู่ไปหาวิธีใหม่ไปซื้อกองทุนก่อนลงทางแต่ถ้าเป็นบวกแล้วลองแก้ไขด้วยการใช้เงินเท่าเดิมเสมอท่านจะกลับมากำไรพอร์ตท่านจะกลับมาโตครับ เลิกขาดทุนเด็ดขาดเลิกเจ๊งแน่นอนนะครับพอร์ตจะกลับมากำไร แต่ถามว่าแล้วถ้าอยากกำไรมากกว่านี้ล่ะอันนี้มันเป็นปฐมพยาบาลเบื้องต้นเนาะจริงๆผมเคยเขียนไว้แล้ววิธีการคำนวณว่าเงินที่เหมาะสมจริงมันไม่จำเป็นเป็นครึ่งๆหรอกนะครับมันอยู่ที่ความแม่น นะครับความแม่นในวิธีการของท่านด้วย ผมเคยเขียนวิธีการคำนวณสัดส่วนเพื่อให้ได้กำไรสูงสุดไปแล้วยังไงเดี๋ยวผมฝากลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับกดลิงก์ข้างล่างเข้าไปอ่านได้นะครับอันนั้นมันค่อนข้างลงละเอียดนะครับอ่ะอย่าลืมนะครับเทคนิคง่ายๆและดียังมีอีกเยอะอยากรวยไม่รู้เรื่องรีบกดติดตามเลยครับงั้นวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ